สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูฝนอยู่ที่สาขา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ตลาดสดอำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มาอยู่กับแม่ค้าของเรา เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ ได้ข่าวว่าสาขานี้คือสาขาขายดี แล้วก็ขายกับเรามายาวนานมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่เลยคุยกับกล้องเลยวันนี้นะคะ เปิดวัดคาเฟ่กับเรามากี่ปีแล้วคะ
แปด ปีเข้า เก้า ปีแล้วเนาะเก้าปีจ้ะจ้ะ
เข้าเก้าปีแล้วนะคะ ทำยอดขายสูงสุดเคยขายได้กี่ถุงต่อวันคะ
ถ้าเป็นปีแรก ปี สอง เนาะ สามร้อย สองร้อยถึงสามร้อย
สองร้อยถึงสามร้อยต่อวันนะคะ
จ้ะ
ทุกวันนี้ก็ยังแตะที่ร้อยอยู่
ก็ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
นะคะ อ่า ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยได้ยินว่าแบบอ่า
คนทำงาน
คนไปที่นู่นที่นี่กลับมาก็ยังต้องมากินอยู่
ก็ยังมากินอยู่ค่ะ
<laughs> นะคะ เพราะว่าแม่ค้ามือฉมังมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการชงนะคะ หรือว่าฝีมือของแม่ค้าระดับ แปดถึงเก้า ปีของเราเป็นไงบ้างค่ะ
<chuckles>
อ๋อ ดูเทคนิคการชงนะคะ
<chuckles>
ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบสั่งเมนูไหนที่สุดคะ
ส่วนมากเป็นกาแฟ ชาเขียว ชานมเนาะ จะประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืม
สาม อย่างเนี่ยค่ะ
สามอย่างนี่แหละใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถุงกระดาษกับแก้วอันไหนขายดีกว่ากันคะ
เป็นถุงค่ะ
เป็นถุงใช่ไหมคะ
เป็นถุงค่ะ
ทำไมลูกค้าถึงสั่งถุงเยอะอะคะ
บอกว่ากินได้ทั้งวันค่ะ อยู่ได้เช้าถึงเย็น
อืม อากินได้เช้าถึงเย็นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาแบบนี้มาแบบกันคนละทีละ หกเจ็ด ถุงอะไรเลยอย่างงี้เหรอคะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
อื
เสาร์อาทิตย์
ม
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
นะคะ เดี๋ยวดู skill การมัดนะคะ
<chuckles>
นี่ โอ้โฮ มัดโป่งมาก <laughs> มัดวันเป็นร้อยสองร้อยถุงนี้มือแตกบ้างไหมคะเนี่ย
<chuckles> แตกค่ะแตกค่ะ <chuckles> เปลี่ยน
<laughs>
เปลี่ยนนิ้วไปเรื่อย ๆ
เปลี่ยนนิ้วไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะ skill การมัดระดับแม่ค้าของเราแล้วก็ฝนถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำมากินทุกวัน
ค่ะ
ลูกค้าจะบอกว่ารสชาติของที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ก็บอกว่ารสชาติเหมือนเดิม ตั้งแต่กินมาก็เหมือนเดิม
อืม ตั้งแต่กินมาเหมือนเดิมอร่อยเข้มข้น
ใช่ คือสั่งได้หวานมาก หวานน้อย สั่งได้
อืม สั่งได้
ขอนมเยอะ ๆ ก็ให้ได้ เขาบอกว่ามีร้านเดียว
ค่ะ มี
คืออยากได้แบบมัน ๆ เราก็ให้ ก็ให้ อยากได้ก็ สอง ช็อตพอไหม
โอ้
อืม ก็คือเขาเป็นลูกค้าประจำเนาะ
นะคะ ค่ะ นอกจากอร่อยแล้วยังแบบว่าจัดเต็มให้ลูกค้าด้วยนะคะร้านเปิดทุกวันไหมคะ?
อร่อยแล้วให้ใจด้วย <chuckles> ใช่ ใช่ ก็ทุกวันค่ะ ทุกวันเลย
เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมงคะ?
ค่ะ ไม่มีค่ะ มาถึง หกโมงเย็น ปิด สี่โมงครึ่งค่ะ ค่ะ
อานะคะ ก็คือใครมาที่ลำปลายมาศก็ได้มาชิมรสชาติแน่นอนนะคะเดี๋ยวให้พี่ช่วยฝากร้านนิดหนึ่งค่ะว่าสำหรับคนที่เขาดูคลิปแล้วอยากจะแวะมาอุดหนุนร้านที่เป็นต้นตำรับแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
อยู่ตลาดสด เอ๊ย ตลาดเทศบาล หน้าธนาคารออมสินค่ะ ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้า ส่งน้ำแข็งบอกว่า พี่ พี่รู้ไหมว่าพี่สั่งน้ำแข็งผมวันหนึ่ง สิบหก ถุง เราบอกว่าเราไม่รู้เนาะ
โอ้โฮ
เราก็มีหน้าที่ขาย เพราะว่าเต็มถังมัน
ค่ะ
มัน มันสิบถุง
อืม
มันสิบถุง เองก็ไม่รู้
ใช้น้ำแข็งวันละกี่ถุงนะคะ?
วันคนก็ของน้ำแข็งนะเขาบอกวันนั้นนะพี่รู้ไหม สิบหก ถุง
โอ้โฮ
โอ้เราก็ดีใจเนาะ เพราะว่าเราสั่งเต็มถังก็สิบถุง
ค่ะ
สิบถุงแบบนี้นะ
อืม สิบ ถุงสิบ
พอหมดก็สั่ง เองก็เลย อู้ เองก็ไม่เชื่อ อู้ มันแม่นนี่ว่ะ <laughs> เราไม่เชื่อเนาะ
<laughs>
ว่าเราจะขายดีขนาดนั้น <laughs>
ค่ะขายเสร็จเย็นมานับตังค์นี่ยิ้มเลยไหมคะ?
นับตังค์ ก็หมดหนี้น่ะ มีหนี้
อืม
มีหนี้งวดรถเนาะอยู่บ้าน กู้เงินล้าน
ค่ะ
กู้เงินล้านปีละสองหมื่น ก็งวดรถ มาส่งงวดรถ เดือนละสองหมื่น สองหมื่นน่ะ
อ๋อ
คิดดูว่า เออ ถ้า ถ้าไม่มีกาแฟ ไม่มีลำปลายมาศ เราก็จะมีหนี้ต่อไป เราก็หมดหนี้อ่ะ
ค่ะ
เราก็คิดว่า เออ กาแฟกับลำปลายมาศนี่ มีบุญคุณ เราคิดแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
คิดแบบนี้ถ้าไม่เราไม่ได้มาตรงนี้ ไม่มี Wat Cafe เราก็คงไม่มีวันนี้
อ๋อ
คือคือกินอิ่มนอนหลับเนาะ อืมงวดรถก็หมดแล้ว
ค่ะ เงินรถก็หมด
สบาย
ตอนนี้ไม่มีหนี้มีสินสบายตัวแล้ว
<laughs> สบายสบายสบาย ลูกเต้าก็มีอยู่สองคน
นะคะ ค่ะ
<chuckles> สบาย
ก็ถือได้ว่าอยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือกัน วัดคาเฟไม่มีลูกค้าก็
ใช่ดูแลกันใช่
ไม่ได้ นี่ก็อยู่กันมาเป็น
ใช่
สิบ ปีแล้วเหมือนกันเนาะนะคะ
จ้ะใช่ๆดูแลกันไป
ค่ะ ก็ให้
เพราะเถ้าแก่ก็ใจดีเนาะ แจกด้วยแถมด้วย
<laughs>
ดูแลกันไป
ได้ค่ะสำหรับสาขา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะครูฝนก็ขอฝากอีกหนึ่งสาขาขายดี แล้วก็รับรองค่ะเข้มข้นอร่อยแน่นอนนะคะ
นมเขียวนมเขียว
แม่ค้าชงเก่งใจดีฝีมือคือระดับ แปดเก้า ปีนี้ไม่ต้องรอลุ้นแล้วว่าอร่อยไหมนะคะ อร่อยชัวร์แน่นอนนะคะ ขอขอบคุณสาขาด้วยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันอบอุ่นมา แปดเก้า ปีเลยนะคะ ยังไงก็ฝากแวะอุดหนุนมาเที่ยวบุรีรัมย์ห้ามพลาดกับร้านวัดคาเฟ่สาขาลำปลายมาศค่ะ
อ้วนหาไม่เจอ หาชาเขียวไม่เจอ